สวัสดีครับทุกคนเรากลับมาอีกแล้วกับคอนเทนต์พลังบีบมือครับทุกคนมาเรามาสร้างคอนเทนต์กันอีกรอบนะครับผมวันนี้คนแรกของเราคือ คนนี้เลยครับผมนี่ครับ ดีมครับดีมครับดีมบางแค
เอา
ไปเว้ย ยังไงเท่าไหร่ครับห้าสิบเก้าหุยแข็งแรงครับผมห้าสิบเก้าครับขึ้นมา strong เลยไปมาครับผมคนนี้ครับเป็น
น้องมาอีกแล้ว
คุณ X นะครับผมคุณ X นะครับ
วงการเรานี่สุดยอดเลย พัฒนา
มาครับเอ้ยโอ้โห
ยังไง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 
โอ้ยห้าสิบเก้าเช่นกันนะคนต่อมาครับคนนี้เป็นเออได้ข่าวว่าเป็นแชมป์นี่ครับใช่ไหมครับรุ่นไหนครับรุ่นไหนครับ
โต๊ะหนึ่งยังไง
รุ่นเจ็ดสิบครับ
เอ้ยแชมป์รุ่นเจ็ดสิบครับโอ้โหสุดยอดครับ
ไม้จะไหวหรือเปล่า
โอ้โหสุดยอดเลยครับอ่าลองวัดพลังแขนกันหน่อยครับ พลังบีบพลังบีบ เฮ้ยมันจะมันจะให้ อ้าวเอาไม่ขึ้น
บีบหนักเกิน
บีบหนักเกินเครื่องพังเลยครับทุกคนเอาไม่ใช่ทำไมมันไม่ขึ้นวะ ยังไงดีฮึบขึ้นไม่ขึ้นอ่ะขึ้นแล้วอุ้ย เจ็ดสิบเอ็ดครับทุกคนเจ็ดสิบเอ็ดโล น้ำหนักแชมป์รุ่นเจ็ดสิบก็เลยเป็นเจ็ดสิบเอ็ดโลนะครับทุกคนโอ้โหแข็งแรงมากคนเมื่อกี้ไปครับคนวินใจเกเรครับทุกคน
เดียวเลยเบนซ์อ่ะ
เฮ้ยไปแล้วอุ้ยอันนี้คือปวดหัวหรือเปล่าหรือปวดท้องครับ โอ้ย
เจ็ดสี่ ขอแรงข้างซ้ายได้ไหมพี่
เจ็ดสิบสี่กิโล คนนี้กลับมาครับผมเขาขอข้างซ้ายนะครับ
ไม่ยังไงเรียบร้อย
ไปแล้วครับทุกคนไปแล้วครับยังไงยังไง
ไม่ง่าย
โหย ข้างซ้ายแปดสิบหกกิโล ข้างซ้ายคนนี้แปดสิบหกนะครับเมื่อกี้อัศวินใจเกเรข้างขวาเจ็ดสิบสี่นะโอ้อ่าลองซ้ายลองซ้ายกลายเป็นการท้าชิงของสองคนซะงั้น
มาซ้ายดู หนึ่งสอง
โอ้โหเขาดูบีบแบบ ไม่ออกเสียงไม่อะไรเลย เจ็ดสิบโอ้โหทุกคนพูดตรงๆนะ ได้ห้าสิบขึ้นอ่ะคือโหดมากแล้วอะแล้วดูดิโอ้โห เดี๋ยวเราลองไปดูเอ่อเล็กๆกันบ้างนะทุกคน คนนี้นะครับผมเป็นคนที่มีข้อบกพร่องทางด้านการได้ยินนะครับกับการพูดนะครับผมเขาจะลองบีบดูนะครับ อุ้ยสี่สิบเก้าครับทุกคน
เอาละครับ
สี่สิบเก้านะทุกคนถือว่าแข็งแรงอยู่แข็งแรงอยู่อ่ามาคนนี้คนนี้คนนี้
ที่